Kita sekarang so ada pasangan baru.
ความรักน่ะก็เหมือนการเติม Robux ถ้าไม่เติมอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ารักมันมีอยู่จริง ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ของคนที่อยากมีความรัก เริ่มต้นสู่ความรักง่ายๆเพียงแค่ หนึ่ง บาท แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นรักสุดคุ้ม ก็สามารถเติมได้ในระบบ ไอ ดี Pass แต่ถ้าไม่จุใจกับความรักร้านเขานะครับก็มีระบบรับฟาร์มรักด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆล่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยครับ โอ้เยอยู่กับผมเองครับไมกี้ครับ และภายในวันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์เทคนิคดีๆนะครับว่าหาสิบหางยังไงให้ได้แบบเร็วๆนะครับผมจะเป็นโหมดสิบหางนะครับแบบที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เลยนะครับไปล่างครับนี่ครับนี่คือพลังสิบหางนะครับที่ได้จากการลง war นะครับผมซึ่งหลายคนนะครับก็ยังไม่รู้ว่าลง war คืออะไรนะครับหรือบางคนรู้แล้วว่าลง war เนี่ยมันคือโหมดหนึ่งนะครับที่ทำให้เราเนี่ยได้โหมดสิบหางนี้มานะครับผมซึ่งภายในวันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์เทคนิคดีๆนะครับในการลง war ยังไงนะครับให้เราเนี่ยได้สิบหางแบบเร็วๆนะครับผมแล้วก่อนนี้เพื่อนๆนะครับจะไปรับชมคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับก็เช่นเคยผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมก่อนเลยแล้วกันแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกล่องแก้วกันด้วยเพื่อที่เพื่อนๆนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อมีข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับหรือเทคนิคดีๆแบบนี้เนี่ยออกมาก่อนใครเลย โอเคครับเพื่อนๆแล้วก่อนที่ผมนะครับจะไปอธิบายนะครับแบบละเอียดเนี่ยว่าผมใช้เทคนิคอะไรกันบ้างนะครับจนกว่าผมเนี่ยจะลง war นะครับแล้วก็ได้สิบหางนี้มานะครับผมต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าลง war มันคืออะไรลง war นะครับก็คือโหมดโหมดหนึ่งนะครับจะอยู่ข้างล่างสุดนี้เลยนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถเอ่อเข้านะครับตอนเมนูหน้าเข้าเกมได้นะครับหรือในตัวเกมเนี่ยก็จะมีนะครับในการเอา warp หาหมู่บ้านนะครับเห็นไหมหมู่บ้านจะอยู่ข้างบนนะครับลง war เนี่ยจะอยู่ข้างล่างนะครับจะเป็นรูปนะครับสีเขียวๆแบบนี้เลยนะครับที่เขียนคำว่า war นะครับผมซึ่งการไปก็กดข้างบนนะครับสำหรับใครที่ไม่มี game pass หรือเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับใครมีเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับก็กดอันที่สามได้เลยนะครับและเป้าหมายหรือภารกิจนะครับในการลง war เนี่ยคือเรานะครับต้องปกป้องนะครับฐานของเราหรือบ้านของเรานะครับจากไอ้พวกตัวสีแดงๆครับพวกกิกกี้เหล่านี้ที่มาทำลายบ้านของเรานะครับพอเพื่อนๆนะครับปกป้องไปเอ่อเรื่อยๆนะครับไปสักห้า wave เนี่ยก็จะมีบอสนะครับออกมาครั้งแรกนะครับตอนห้า wave นะครับซึ่งบอสตัวนี้นี่เองนะครับที่ออกมาตอนเอ่อ wave ที่ห้านะครับมันจะมีสเกลนะครับเท่ากับตัวละครเราเลยนะครับก็อารมณ์เหมือนเป็นภารกิจสีแดงนะครับหรือ quest สีแดงที่รับได้ในหมู่บ้านนะครับมันจะเป็นตัวละครเท่าเรานะครับก็จะมีการใส่ skill หรือคาถาต่างๆนะครับบอสตัวนี้เนี่ยถือว่าจัดการง่ายนะครับผมอ๋อผมลืมบอกไป การลง war นะครับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ แปด คนด้วยนะครับอ่าเพราะงั้นนะครับจะลง war เนี่ยผมแนะนำว่าประมาณ หก คนเนี่ยถือว่าโอเคนะครับสี่คนก็ถือว่าพอได้นะครับเพราะว่าทางที่ไอ้พวกกิกกี้เหล่านี้นะครับจะเดินมาเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ ทางด้วยกันนะครับถัดจาก wave ที่ห้านะครับต่อมาก็เป็น wave ที่สิบนะครับที่จะมีบอสอีกตัวหนึ่งเนี่ยออกมานะครับผมซึ่ง wave ที่สิบนี้นี่เองนะครับจะมีบอสนะครับซูซาโนโอโผล่มาแล้วนะครับผมบอสซูซาโนโอนะครับก็จะเป็นรูปร่างสีต่างๆนะครับซึ่งไอ้บอสซูซาโนโอเนี่ยมันจะเป็นซูซาโนะร่างธรรมดานะครับเกมนี้นะครับซูซาโนะเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับก็คือซูซาโนะแบบธรรมดานะครับที่เราเนี่ยจะใช้กับเนตรวงแหวนธรรมดาแบบนี้ครับผมนี่อันนี้ผมจะเรียกว่าเนตรวงแหวนธรรมดาแป๊บนึงครับนี่นะครับคือหน้าตาของเนตรวงแหวนธรรมดานะครับนี่จะเป็นตัวนี้นะครับซึ่งการแปลงร่างเราต้องมีเลเวลนะครับของตระกูลอูจิวะนะครับหรือตระกูลเนตรวงแหวนเนี่ยอยู่ที่ พันสามร้อย ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองแปลงร่างให้ดูนะครับแปลงร่างกด control ก่อนเอ้ยกดตัว C อ่ะกด C นะครับเปิดโหมดนะครับแล้วก็กดเลขสี่นะครับใครที่เล่นในมือถือก็ต้องกดลูกศรขึ้นนะครับถึงเจ็ดครั้งอ่าไอ้ไม่ใช่กดเลขสี่สิกดเลขเจ็ดอ่ากดเลขเจ็ดนะครับผมก็จะได้ซูซาโนโอแบบนี้ครับผมนี่นะครับนี่คือซูซาโนโอนะครับที่อยู่ในร่างของเนตรวงแหวนธรรมดานั่นเองครับผมนี่จะเป็นร่างแบบนี้เลยนะครับที่เราเนี่ยสามารถแต่งสีต่างๆได้นะครับหรือรูปแบบโมเดลนะครับอันนี้เราก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมกันได้นะครับผมต่อมานะครับถัดจาก wave ที่สิบนะครับต่อมาจะเป็น wave ที่สิบห้านะครับที่เราเนี่ยจะพบกับซูซาโนโออีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ซูซาโนโอครั้งนี้นี่เองนะครับจะเป็นซูซาโนโอแบบเฉพาะแล้วนะครับอาจจะเป็นของซาสึเกะก็ได้นะครับหรือจะเป็นของอิทาจิเก่าอิทาจิใหม่ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกเลยนะครับจะมีของโอบิโตะด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับซึ่งร่างเออเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเปลี่ยนเป็นเนตรวงแหวนของอิทาจิเก่าก่อนแล้วกันเพราะว่าผมเนี่ยมีเลเวลอยู่นะครับอืมไหนนะอิทาจิเก่าอ่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็ทำการนะครับสวมใส่ไปเลย <laughs> เมนูอยู่ไหนโอเคสวมใส่เข้าไปนะครับแปลงร่างครับผม อ๋อเดี๋ยวนี้ผมต้องปิดโหมดเดิมก่อนสิปิดโหมดเดิมนะครับแล้วก็แปลงร่างนะครับอ่าผมไม่แน่ใจว่าต้องกดเลขอะไรกดเลขสามปะ เลขสามใช่ไหมเลขสามไม่ใช่เหรอแล้วแสดงว่าต้องเลขสี่อ่าเลขสี่นะครับนี่นะครับคือร่างเต็มของซูซาโนโอเนี่ยเห็นไหมนี่จะเป็นซูซาโนโอแบบเฉพาะแล้วนะครับไม่ใช่ของไม่ใช่ของอุจิวะแบบรวมๆนะครับอ่ะอันนี้จะเป็นเนตรเฉพาะของอิทาจิเลยนะครับอืมเป็นพลังลับของพี่แกนะครับซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีซูซาโนะที่ต่างกันออกไปเหมือนกับในตัวอนิเมะเลยนะครับผมถ้าเป็นตัวละครนะครับอย่างเช่นซาสึเกะเนี่ยก็จะเป็นสีม่วงใช่ไหมครับอิทาจิก็เป็นสีส้มหรือสีแดงนะครับหลังจาก wave ที่สิบห้านะครับพอเพื่อนๆเนี่ยกันบ้านมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับพอมาถึง wave ที่ยี่สิบนี้นี่เองนะครับสิบหางเนี่ยก็จะโผล่ออกมาให้เราเนี่ยเห็นครั้งแรกแล้วนะครับผมซึ่งสิบหางณเวลานี้นะครับจะเป็น วี สอง ก็คือสิบหาง ร่างมังกรแบบนี้เลยครับเพื่อนๆนี่แบบที่ผมนะครับโชว์ให้กับเพื่อนๆอยู่ดูอยู่นะเวลานี้นะครับอ่ะซึ่งการตีมันนะครับก็สามารถตีที่ปลายหางนะครับที่อยู่ข้างล่างได้เลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปเล็งหัวเล็งกลางตัวให้เสียเวลานะครับตีแค่หางเนี่ยมันก็ได้รับความเสียหายแล้วนะครับผมสำหรับสิบหางซึ่งสิบหางนี้เองนะครับจะออกมาทุกๆยี่สิบ wave นะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ wave ที่ยี่สิบนะครับ wave ที่สี่สิบ หกสิบนะครับเอ่อแปดสิบนะครับจนถึงหนึ่งร้อย wave เนี่ยก็ออกมานะครับผมซึ่งโอกาสเนี่ยเอ่อต้องขอย้ำนะครับว่ามันจะออกมาทุกยี่สิบ wave นะครับแต่โอกาส drop ไม่ drop คัมภีร์เนี่ยอีกเรื่องนึงนะครับขึ้นอยู่กับดวงของเพื่อนๆล้วนๆเลยมาเข้าสู่ช่วงนะครับแชร์เทคนิคกันแล้วนะครับว่าผมเนี่ยใช้เทคนิคอะไรกันบ้างนะครับทำให้ผมเนี่ยได้สิบหางมาแบบเร็วๆนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆเทคนิคที่ผมจะใช้ต่อไปนี้ครับหรือบอกเพื่อนๆให้ฟังต่อไปนี้เนี่ยต้องขอบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้มีเทคนิคตายตัวนะครับขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไปประยุกต์ใช้กันรูปแบบไหนนะครับผมถ้าจะให้ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับเทคนิคแรกนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเริ่มมีตระกูลขึ้นมานิดนึงเนี่ยผมนะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยใช้เนตรวงแหวนเลยนะครับใช้เนตรแหวนแล้วก็ฟาร์มเลเวลไปเรื่อยๆนะครับพอเรานะครับเก็บคัมภีร์จากบอส wave ที่สิบนะครับเราก็จะปลดล็อกร่างแบบนี้ได้นะครับนี่เป็นอีกหนึ่งร่างนะครับที่ผมเนี่ยแนะนำมากเลยสำหรับการลง war นะครับคือเราเนี่ยสามารถนะครับแค่คลิกเฉยๆเนี่ยฟันรัวๆนะครับฟันรัวๆเนี่ยก็สามารถนะครับกันพวกมอนเนี่ยมาโจมตีบ้านเราได้แล้วนะครับนี่คือเทคนิคที่สำคัญมากเลยที่ผมเนี่ยอยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆกันนะครับต่อมานะครับ combo กันเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่แบบว่าใช้โหมดนะครับในการต่อสู้นะครับหรือซูซานโออย่างที่ผมบอกไปนะครับต่อมาที่เราเนี่ยต้องมีควบคู่กันนะครับจะเป็นปิดผนึกนะครับจะเป็นปิดผนึกอะไรก็ได้นะครับของรุ่นที่สี่แบบนี้ก็ได้ครับนี่จะเป็นปิดผนึกแบบนี้นะครับของรุ่นที่สี่นะครับหรือจะเป็นปิดผนึกทรายก็ได้นะครับผมยิ่งเวลานะครับมอนเนี่ยอยู่เป็นกระจุกนะครับเราดูดมาทีเดียวเนี่ย เอ็ม ดี ของเรานะครับจะเพิ่มขึ้นแบบมากๆเลยนะครับผมทำให้เรานะครับอยู่ในร่างซูซานโอเนี่ยได้แบบเรื่อยๆนะครับสำหรับเทคนิคที่สามนะครับที่ผมใช้เนี่ยแล้วผมเชื่อว่าเป็นเทคนิคที่แบบว่าเพื่อนๆเนี่ยจะหาง่ายที่สุดแล้วนะครับถ้าเกิดเป็นซูซานโอนะครับคือเราเนี่ยต้องมีเนตรวงแหวนใช่ไหมครับอาจจะหายากไปนะครับหรือนะครับเป็นโหมดแบบว่าเออไม่ใช่โหมดสิเป็นคาถาปิดผนึกนะครับที่ดูดค่า เอ็ม ดี เนี่ยก็อาจจะหายากไปนะครับอีกเทคนิคตัวหนึ่งที่ผมจะมาแชร์นะครับก็คือดาบฉลามตัวนี้เลยครับผมทำไมต้องเป็นดาบฉลามตัวนี้นะครับเพราะว่า skill พิเศษของพี่แกนะครับนี่ที่ปล่อยพลังสีแดงนี้นะครับถ้าเกิดเราเนี่ยปล่อยใส่มอนนะครับมันจะทำการนะครับดูดจักระของคู่ต่อสู้ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะวิดีโอให้ดูเลยนะครับคือผมเนี่ยกด skill นะครับค่า เอ็ม ดี เออไม่ใช่ค่า เอ็ม ดี สิค่าจักระของผมเนี่ยก็จะพุ่งขึ้นแบบมากเลยนะครับทำให้เรานะครับไม่ต้องเสียเวลาชาร์จจักระแบบนี้ชาร์จแบบนี้ชาร์จแบบนี้นะครับคือชาร์จแบบเรื่อยๆแบบนี้คือเสียเวลามากนะครับสู้ดีนะครับเราใช้ skill ของดาบเนี้ยทีเดียวนะครับจักระพุ่งขึ้นแบบรวดเร็วและทำให้เรานะครับสามารถใส่ skill ได้แบบต่อเนื่องเลยครับเพื่อนๆสำหรับเทคนิคที่สี่นะครับที่ผมเนี่ยแนะนำเลยนั่นก็คือ skill นะครับที่ทำให้เราเนี่ยเคลื่อนที่ได้แบบเร็วมากขึ้นนะครับจะเป็น skill หมอกแบบนี้นะครับอ่ะ skill หมอกเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยจะหาได้แบบง่ายมากเลยนะครับเห็นไหม skill ที่ทำให้เราเดินเร็วแบบนี้นะครับหรือจะเป็นเอ่อ skill พันปักษานะครับที่แบบว่า เราเนี่ยมีเริ่มต้นเลยเดี๋ยวนะหาธาตุแป๊บนึงอ่านี่นะครับพันปักษาตัวนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมใส่ skill R นะครับนี่จะเป็นพันปักษาแบบนี้ก็ได้นะครับคือทำยังไงก็ได้นะครับให้เวลาเราอยู่ใน war เนี่ยเรามี skill เดินเร็วๆนะครับหรือ skill ในการเคลื่อนที่เนี่ยเร็วๆสักหนึ่ง skill หรือสอง skill นะครับเพราะว่าการที่เรานะครับมี skill ในการเคลื่อนที่แบบเร็วๆเนี่ยมันนะครับจะช่วย save นะครับไอ้พวกกิกกี้เนี่ยที่มาทำลายบ้านเราได้ด้วยนะครับกรณีที่แบบว่าเพื่อนๆของเราเนี่ยไม่สามารถนะครับกันมอนได้เราก็ต้องไปช่วยเขาบ้างนะครับผม แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคดีๆนะครับในการลง war ทำยังไงให้ได้สิบหางแบบเร็วๆนะครับผมเชื่อว่าคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับอาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์เลยนะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย